นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ เราจะเริ่มตั้งขบวนกันแล้วนะครับ นะครับ ไปครับงานนี้ท่านอ๋องก็มาด้วยครับแม่เจ้าเลยท่านอ๋อง แม่ มีแต่ดารารับเชิญเลยเนี่ย น้อย ดารารับเชิญมาเลย ดารารับเชิญ <laughs> คนนี้ย่านกล้องไหม โอ้ย โอ้ย ไล่สดไล่สด ลมจะพัดเลย อันนี้ผู้ดูแลกองพระป่าครับ ผู้ดูแลกองพระป่าครับ ผู้ดูแลกองพระป่าครับ
ท่านรู้ โอ้ย บ้านเป็นบ้านไปเด้อ ไม่ บ้านเป็นไม่บ้านไปเด้อ
<laughs>
2 3 4
ซีด
2 3 4อ่ะตะเต
ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่จะร่วมขบวนแห่นะครับ แห่ อะไรนะเขาเรียกอะไรอ๋อปราสาทผึ้งลืมครับ ปีหนึ่งมีเธอเดียวครับก็เลยหลงหน้าหลงหลังจังหน่อย ครับก็ขอเชิญนะครับขณะนี้ก็ จะได้เวลา เคลื่อนขบวน ญาติๆนะครับที่ประสงค์ที่จะ ร่วมขบวนแห่นะครับ รำสวยงามนะครับวันนี้ ได้ กลองยาวคณะ มาร่วมขบวน ที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับของเรานะครับในขณะนี้เลยนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ
นี่คือขบวนแห่ของเราครับเป็น
ขบวนแห่ของเราก็เริ่มออกเดินทางแล้วครับ ครับที่อยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าใครเตรียมตัวเรียบร้อยก็ ขอให้ออกมารับขบวนข้างหน้านะครับ
ต้องซ้ำแล้วเนาะ ท้ายท่าน
ตอนนี้ ขบวนของเราก็กำลังเคลื่อนที่ครับ
เจ้าเลยเจ้าเลย
นะครับบ้านที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ขบวนของเราก็ เคลื่อนจาก ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ เพื่อจะ เดินทางไปที่ สำนักสงฆ์หนองพลวงของเรานะครับ ระวังรถหน่อยนะครับ ระวังรถด้วย ดูรถด้วยนะครับ ครับดูรถด้วยนะครับข้างหน้าครับ รำสวยๆนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดด้วยครับ